สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ ผู้ใหญ่จอร์จอีกครั้ง วันนี้เราทำอาหารกัน ลูกชายผมทำ ปลานึ่ง ส่วนผมทำผัดหน่อไม้ วันนี้ผมเลือกใช้หน่อไม้ลวกนะครับ หน่อไม้ลวกซึ่งเขาเอาไปต้มมาแล้วมาขาย ก็ ใช้ประมาณ ซื้อมาถุงละ ยี่สิบบาท ใช้ประมาณถุงครึ่งก็มาหั่นให้เป็นเส้นๆนะพอประมาณ นะลูกชายเขาผมก็เขากำลังเตรียมปลาปลานิลเพื่อจะทำปลานึ่ง วันนี้เราก็เมนูสองอย่างทั้งครอบครัวนะครับ ผัดหน่อไม้แล้วก็ปลานึ่ง ผัดหน่อไม้เนี่ยจะมีสองแบบอีกแบบหนึ่งก็จะเป็นหน่อไม้ไผ่ตรง ซึ่งเขามาดอง ดองให้มันออกรสเปรี้ยวๆนะหรือบางคนก็จะเรียกว่าหน่อไม้ส้ม ถ้าคนอีสานเรียกหน่อไม้ส้ม อันนั้นก็จะผัดอีกรูปแบบหนึ่งก็จะให้รสชาติอีกแบบเผ็ดร้อน อ่าร้อนคอ อันนี้ก็จะออกรสชาติกลมกล่อม วันนี้ผม เลือกใช้ ใบโหระพานี้ลูกชายเขาขอ พื้นที่หั่นตะไคร้สักหน่อยเพื่อจะใส่ในปลานึ่งของเขา ก็ปล่อยให้เขาหั่นไปก่อน เราก็รอจังหวะนิดนึง <laughs> ร่วมด้วยช่วยกันนะครับบ้านนี้ ผู้ชายชอบทำกับข้าวอนาคตมันขอเล่าแน่ๆเลย <laughs> อ่าเขาเสร็จแล้วผมก็มาหั่นหน่อไม้ที่เหลือต่อ ก็หั่นไป อ่าก็ได้ประมาณสัก ประมาณสักเอ่อสิบต้นสิบสิบท่อนของหน่อไม้ ก็ได้ประมาณหนึ่ง จากนั้นผมก็มาหั่นหมู หมูก็ซื้อมาแล้วก็แบ่งแบ่งครึ่ง แบ่งครึ่งเสร็จแล้วผมก็มาล้างน้ำอะไรให้เรียบร้อยก่อนแล้วก็ผ่าแบ่งครึ่งแล้วก็แบ่งเป็นสี่เส้น เพื่อจะได้ปริมาณที่มากขึ้นเพราะว่าถ้าเราใช้แค่ ครึ่งหนึ่งมันก็จะได้จำนวนชิ้นน้อยลง นะมันได้ชิ้นใหญ่ก็จริงแต่ได้จำนวนชิ้นน้อยลงนี้เราต้องการปริมาณเพราะว่ายุคประหยัดบ้านผมนี่คน ห้าคนก็ต้อง ให้มันพอดีคนจะได้พอดีกัน จากนั้นก็มาเด็ดใบโหระพาจริงๆใส่ได้ทั้งสองอย่างนะครับจะเป็นโหระพา โหระพามันก็จะหอมอีกแบบหนึ่งหรือจะเป็นกะเพราก็ได้ ถ้ามีกะเพราแดงยิ่งดีเลยกะเพราแดงจะหอมมากกะเพราป่าอะไรเงี้ย จะหอมและมีความ มีความหอมแบบฉุนนิดๆนะ จากนั้นผมก็ นำเขียงเสร็จแล้วก็ไปล้างซะ แล้วก็ นะมาตำพริกแกงพริกที่จะ ผัดกันผมก็ใช้กระเทียมประมาณห้าเม็ด แล้วก็เป็นวันนี้ผมใช้พริกพริกแห้งเม็ดเล็ก ก็ตำไปเลย ตำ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 เมื่อยก็สลับข้างเพราะว่าต้องใช้โคกหินโคกหินจะมีความหนักหน่วง หนักแน่นเหมือนเพลงฮาร์ดร็อก นะ เราจะทำให้ พริกแห้งเม็ดเล็กเนี่ยละเอียดดีกว่าโคกกระเบื้องโคกกระเบื้องก็น่าจะเหมาะกับการตำส้มตำหรืออะไรที่ของที่ไม่ได้ต้องใช้ความหนักแน่นมากๆนะ จากนั้นผมจะใส่กะปิอันนี้เป็นกะปิของโคนนะครับกะปิของขึ้นชื่อของจังหวัดสมุทรสาครสมุทรสงคราม กะปิของโคนเป็นกะปิที่หอม ก็แล้วแต่คนชอบนะใครพื้นที่ไหนก็ใช้แบบนั้น เมื่อได้ที่แล้วก็ผมก็จะตักออกจากครกแล้วก็มาเตรียมไว้ ครกก็นำไปล้างซะจะได้ไม่มีภาระต้องมาล้างอะไรทีหลังตอนนี้ก็เริ่มผัดกันเลยครับตั้งกระทะ เสร็จน้ำเสร็จแล้วก็ใส่น้ำมันไปพอประมาณนิดหน่อยไม่มากเท่าไหร่ ก็เริ่มจาก พริกแกงเลย ที่เราเตรียมมาแล้วนะ ผัดให้หอมฟุ้งฉุนให้จามกันสามบ้านแปดบ้าน <laughs> ให้จามไปทั่วซอยถือว่าอาหารอาหารไทยอาหารภาคกลางเนี่ยต้องต้องฉุน ถ้าไม่ฉุนถือว่าไม่ผ่านเพราะฉะนั้นอาหารไทยเวลาไปอยู่เมืองนอกเขาจึง ถูกไม่ให้ทำ <laughs> เพราะว่ามันมีกลิ่นที่ค่อนข้างจะฉุน จากนั้นก็พอหมูสุกก็เริ่มใส่หน่อไม้ลงไป ผมจะใส่ซีอิ๊วดำสักนิดหนึ่งเพื่อเพิ่มสีสันไม่ต้องมากนะครับใส่เพื่อให้มีความ เบลอนิดๆนะมันจะดูเป็นมวลเดียวกันนะ ใส่น้ำมันหอยเออน้ำมันหอยหมดก็มีแค่ไหนก็แค่นั้น <laughs> ใส่ไปก่อนใส่ ผงนัวนิดนึงแล้วก็ใส่น้ำตาลทรายไปนิดนึงแทนแทนที่ของน้ำมันหอยซึ่งวันนี้น้ำมันหอยมันหมดพอดีแล้วก็ใส่ซอสปรุงรสนิดนึงแล้วก็น้ำปลาผมใช้การเหวี่ยงเอาประมาณสักสองวงใช้ได้แล้ว ก็ผัดไปให้มันสุกเข้าที่ ลองชิมดูรสชาติโอเคเยี่ยม อันนั้นก็ผัดคลุกเคล้าอีกสักนิดนึงแล้วก็นี้ใส่โหระพา ก็คลุกเคล้าให้ทั่วให้เข้ากัน จากนั้นก็ตักใส่จานได้เตรียม พร้อมนะครับ วันนี้ก็ ประมาณนี้นี่คืออาหารไทยพื้นๆง่ายๆ